เรื่องจริงผ่านจอ The Series เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียด ทหารหลายชีวิตต้องสละเลือดเนื้อเสียสละอวัยวะเพื่อชาติ และเมื่อย้อนกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง หมู่บ้านที่ชื่อฟังดูเหมือนนิทาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงครับ หมู่บ้านนี้ถูกเรียกว่าหมู่บ้านขาขาด เพราะหลายสิบชีวิตต้องสูญเสียอวัยวะบางส่วนไปจากระเบิดที่ยังหลงเหลือจากสงคราม และเรื่องราวนี้ไม่ได้มีเพียงในอดีต มันยังคงเป็นความจริงที่สะท้อนถึงความเสี่ยงในปัจจุบัน ชีวิตของทหารและชาวบ้านยังคงเผชิญอยู่กับวัตถุระเบิดที่ตกค้าง เรื่องราวจากหมู่บ้านขาขาด จึงไม่ใช่เพียงบทเรียนของอดีต แต่เป็นเสียงเตือนใจถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีครับ เรื่องจริงที่คิดถึง หมู่บ้านขาขาด บ้านทัพไทยเป็นหนึ่งในหลายหมู่บ้านที่มีอาณาเขตตั้งอยู่บนแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้ว ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม หาของป่า พืชผักมาขายเพื่อเลี้ยงชีพและครอบครัว พื้นที่ทำกินและพื้นที่ของหมู่บ้านเคยเป็นสนามรบมาก่อน ทุกตารางนิ้วของการก้าวออกจากบ้าน คือการที่ต้องเผชิญกับระเบิดที่ยังถูกฝังไว้ใต้ดิน หลายสิบปีผ่านมา ชาวบ้านต้องสูญเสียอวัยวะและชีวิตมาแล้วนับสิบราย ผู้ที่รอดก็ต้องอยู่กับความทรงจำและตราบาปจากวัตถุที่ปัจจุบันยังพร้อมที่จะระเบิดสร้างความเสียหายและความเดือดร้อนได้อยู่ตลอดเวลา หมู่บ้านทัพไทยถูกออกแบบมาอย่างรัดกุมตามยุทธศาสตร์เพื่อความปลอดภัย แต่วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้านก็ยังคงอยู่
ตอนที่มาอยู่หมู่บ้านนี้ใหม่ๆก็มันมีแค่ท่านทางทางรัฐบาลจัดสรรให้ที่ทำกินยี่สิบไร่กับที่อยู่อาศัยหนึ่งไร่พื้นที่เดิมที่มันมีอยู่แล้วเมื่อหลังจากบ้านเมืองสงบสุขก็ต้องกลับกลับไปทำกินอยู่ในพื้นที่เดิมแต่นี้ปัญหามันก็เกิดว่ากับระเบิดมันก็เยอะเฉพาะกับระเบิดเนี่ยประมาณแปดรายฮะที่เหยียบแล้วขาขาดยังมีตายก็มีฮะอย่าว่าทุกวันเลยทุกชั่วโมงถ้าออกไปพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็เสี่ยงขาดกับเสี่ยงไม่ขาดเนี่ยเท่ากันห้าสิบห้าสิบ
จากระยะเวลาที่ผ่านมา มีผู้ประสบเหตุอย่างต่อเนื่อง เสียชีวิตลงก็หลายราย บาดเจ็บเสียอวัยวะก็มีให้เห็นอยู่ ตามแนวตะเข็บชายแดนของประเทศไทยที่ติดกับประเทศกัมพูชา หลายจุดในอดีตนั้นเป็นพื้นที่สู้รบของทหารหลายฝ่าย พื้นที่สีแดงที่ปรากฏอยู่บนแผนที่ แสดงให้เห็นถึงการวางกับดักทุ่นระเบิด เพื่อป้องกันตัวเองของแต่ละฝ่าย โดยแต่ละฝ่ายจะมีจุดยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไป ปัญหาความขัดแย้งในอดีตที่ผ่านมาหลายทศวรรษทำให้เกิดผลพวงตามมาจนถึงปัจจุบัน ทุ่นระเบิดจำนวนมหาศาล ถูกวางเป็นระยะระยะกินพื้นที่หลายจังหวัด บางจุดถูกพบใกล้กับถนนที่ประชาชนใช้สัญจรไปมาอยู่เป็นประจำ บางจุดก็ถูกพบในพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ชาวบ้านเหล่านี้ต้องตกอยู่กับความเสี่ยงต่อทุ่นระเบิดที่มีจำนวนนับไม่ถ้วน และมันก็พร้อมจะทำงานได้ทุกเมื่อ ระเบิดที่พบส่วนใหญ่ เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดระเบิดอยู่กับที่ พี เอ็ม เอ็น ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบสะเก็ด และทุ่นระเบิดดักรถถังขนาดกลาง Type ห้าสิบเก้า ล้วนแล้วแต่เป็นระเบิดที่ยังมีประสิทธิภาพอยู่
ก็จะมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ในหลากหลายเส้นทางหลากหลายช่องทาง อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยในให้หน่วยเนี่ยในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ว่า มีการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ระเบิดดักรถถังบริเวณที่เราติดป้ายแจ้งเตือนในขอให้ชาวบ้านเข้าไป ก็คือจนกว่าจะมีการเก็บกู้แล้วเสร็จ ณ ตอนนี้นะครับโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับให้ชุดเก็บกู้นะครับก็คือชุดตรวจค้นทำลายทุ่นระเบิดของหน่วยการทุ่นระเบิดทำการเก็บกู้กวาดล้างในพื้นที่ที่ชาวบ้านจะได้รับผลกระทบหรืออันตรายเนี่ย
แปลงกับดักทุ่นระเบิดที่ยังรอการเก็บกู้ ยังคงเหลืออยู่อีกเป็นจำนวนมาก จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการเก็บกู้อยู่ ในการเก็บกู้นั้น เจ้าหน้าที่จะใช้เครื่องมือเข้ามาเป็นตัวช่วยในการค้นหา เพื่อเพิ่มความแม่นยำและก็ความปลอดภัยด้วย เมื่อพบวัตถุต้องสงสัยเจ้าหน้าที่จะแจ้งไปยังพลพิสูจน์ทราบเพื่อยืนยันว่าเป็นทุ่นระเบิดชนิดใด
หมู่ครับหมู่ พบทุ่นระเบิดทีมเอ็น หนึ่งทุ่น
เมื่อยืนยันชนิดทุ่นระเบิดได้แล้วเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญในการเก็บกู้ก็จะเข้ามาเพื่อนำทุ่นระเบิดขึ้นมาปลดชนวน ก็เป็นการเสร็จขั้นตอน
ยังเห็นเนี่ยเราเห็นแค่เนี้ย ถ้าเถิบข้างหลังไปอีกหน่อย
มีครับมี ข้างหลังจะเป็นยาวเนี่ยมันจะยาวไปนู่นครับ เรียบอ่าเรียบคลองไปเรื่อยตามแนวชายแดนนะ
เรากะระยะมันได้มาว่ายังไง
ไม่ได้ครับกะไม่ได้แล้วแต่คนวางอย่างเงี้ยสองเมตรอ่าไปนู่นเดี๋ยวอาจจะสามเมตรมั่งครับ
อย่างนี้เก็บกู้หมดยังครับ
อ่าตรงแดงๆนี่คือเก็บกู้แล้วแล้วก็ ทำพิกัดไว้ แล้วก็ชนิดของระเบิดที่เห็น พิกัดอยู่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้
ถึงแม้ว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้จะผ่านระยะเวลามานานแล้วหลายปี แต่ความรุนแรงของมัน ก็พร้อมฆ่าทุกชีวิตที่พลาดพลั้ง
เก็บจากพื้นที่ตะเข็บใช่ไหมฮะเก็บเสร็จก็จะมารวบรวมตำบลตำบลที่ปลอดภัยเสร็จแล้วก็จะทำลายจะรวมกันทำลายฮะ
ในการทำลายทุ่นระเบิดแต่ละครั้งเจ้าหน้าที่จะมีจดหมายรายงานไปถึงประเทศเพื่อนบ้านหรือถ้าอีกฝ่ายจะมีการทำลายทุ่นระเบิดก็จะมีจดหมายรายงานมาเช่นกัน เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดและเกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศ
ชาวบ้านเนี่ย เขาเรียกว่าพรานพรานป่าเนี่ยเขาจะมีว่าเขาจะรู้ว่าช่องทางตรงไหนเนี่ยวางวางบ้างไม่วางบ้างเขาก็จะเดินตามช่องทางที่เขาเคยเดินลัดเลาะหาของป่าฮะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขา เขาเห็นหรือว่าเขาเดินออกนอกเส้นทางอ่ะโดนทันที
ระเบิดได้เปลี่ยนชีวิตของชาวบ้านไปบ้างจากเคยเข้าป่า ก็หันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาแทนเพราะขยาดจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น แต่บางคนยังคงยึดอาชีพเดิมเพราะความเคยชินกลืนกินความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของคนที่นี่ไปโดยปริยายแล้ว หลังจากนี้ชาวบ้านก็หวังแค่ว่า ระเบิดจะหมดไปเพื่อลูกหลานของเขาและพื้นที่ผืนนาที่ทำมาหากินที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษจะเป็นพื้นที่ที่สามารถทำกินต่อไปได้อย่างปลอดภัยขึ้น
ความเค้น stress ความเครียดของวัสดุ
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
ที่มันเกิดการสะสมเขาเรียกว่าพลังงานศักย์มันสะสมมาซึ่งเราจะไม่รู้เลย ตัวคลิปเนี่ยที่อาจารย์น็อตมองนะครับคือกระจก temper มันแตกเป็นเม็ดข้าวโพดอยู่แล้วแต่ว่าที่เอ็นขาดก็คือ